เมื่อใดที่จิตเริ่มเห็นธรรมอย่างแจ่มแจ้ง เราจะพบว่าการวางนั้นมีสองลักษณะ ลักษณะหนึ่งเกิดจากปัญญาเห็นความจริง อีกลักษณะหนึ่งเกิดจากอัตตาที่แฝงอยู่ในความว่าง วางโดยธรรมคือการดำรงอยู่ด้วยความเข้าใจ ในเหตุและผลของธรรมชาติ ยังคงทำหน้าที่ยังคงดำเนินชีวิต แต่ทุกการกระทำทุกคำพูดและทุกความคิด ปราศจากความเบียดเบียนทั้งต่อตนเองและผู้อื่น ผู้วางโดยธรรมมิได้ละทิ้งภาระ แต่ละอัตตาที่จะเรียกร้องให้ภาระนั้น เป็นของเรา มิใช่เพราะเฉยชา แต่เพราะเห็นว่าทุกสิ่งเป็นเพียงกระแสแห่งเหตุปัจจัย จึงก้าวเดินด้วยจิตที่สงบ เบาและเที่ยงตรงต่อธรรม พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า สัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิ ย่อมประกอบด้วยปัญญา เห็นชอบโดยไม่เบียดเบียน นี่คือการวางที่แท้จริง วางโดยไม่ทอดทิ้งชีวิต แต่ดำรงชีวิตโดยไม่ยึดถือ ตรงกันข้าม วางเฉย คือการเห็นสภาวะธรรมแล้วหลงในความว่าง โยนกิจวัตรปล่อยเพียร วางเพราะความเกียจคร้าน ไม่ใช่เพราะปัญญา เป็นความสงบที่อิงอยู่กับความหลงในสบาย มิใช่ความสงบที่เกิดจากการรู้เท่าทันทุกข์ พระพุทธองค์ตรัสเตือนว่า ความเพลิดเพลินในความว่างนั้น เป็นของอันตราย ถ้าไม่ประกอบด้วยปัญญา ผู้วางโดยธรรมจึงยังคงเพียร เพียรเพื่อไม่เพียร เพียรจนเห็นว่า ผู้เพียรนั้นไม่มีจริง วางโดยธรรมคือจิตที่ไม่เบียดเบียน วางเฉยคือจิตที่ยังมีตนอยู่ในความว่าง ผู้เดินทางสายกลางย่อมเห็นว่า การวางที่แท้มิใช่การปล่อยมือจากโลก แต่คือการวางมือจากเราที่จับโลกนั้นไว้ เมื่อเห็นดังนี้ ทุกก้าวทุกคำพูดทุกความคิด ย่อมเป็นไปตามธรรม สงบโดยธรรม และสิ้นการยึดมั่นในความเป็นผู้ทำ เมื่อจิตเริ่มเห็นความจริงของสภาวธรรม เราจะเห็นความแตกต่าง ระหว่างผู้วางตนด้วยธรรม และผู้วางตนด้วยอัตตา ภิกษุผู้แท้คือผู้วางโดยธรรม ยังดำรงชีวิตด้วยกิจอันพึงปฏิบัติ ทุกการทำพูดคิดล้วนเพื่อให้เกิดปัญญา เพื่อฝึกสติและเมตตา ไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่นเกินไป นี่คือการวางตนด้วยปัญญา และยังรักษาหน้าที่ของตนในโลก พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า ผู้รู้จักดำรงตนโดยธรรม ย่อมไม่เบียดเบียนตนและผู้อื่น ในทางตรงข้ามข้าพเจ้าพบว่า บางขอทานดูเหมือนละตน แต่แท้จริงละเพราะอัตตา ละทิ้งทุกสิ่งไม่ไขว่คว้าสิ่งใด ไม่แสวงหาปัญญา ตั้งตนอยู่ฝ่ายขอพึ่งพา อาจเบียดเบียนผู้อื่นโดยไม่รู้ตัว นี่จึงไม่ใช่วางโดยธรรม แต่เป็นวางโดยอัตตา ละเพราะเห็นตนเป็นผู้ละ มิใช่ละเพราะเห็นธรรม สาระสำคัญอยู่ที่เจตนาและปัญญา ภิกษุวางด้วยปัญญา ดำรงชีวิตโดยไม่หลงและไม่เบียดเบียน ขอทานวางด้วยอัตตา ละทิ้งกิจเพื่อโลก แต่ยังติดอยู่ในความสบายและอัตตา ดังนั้นภิกษุคือ ผู้วางโดยธรรม แต่ยังประกอบกิจเพื่อการรู้แจ้ง ส่วนขอทานคือผู้วางโดยอัตตา และทิ้งกิจเพื่อโลก แต่ยังไม่หลุดพ้นจากตัณหาและอัตตา เมื่อเห็นความแตกต่างนี้ จิตจะรู้จักการวางตนอย่างถูกต้อง ดำรงอยู่ในโลกด้วยสติและปัญญา และทุกการก้าวเดินการพูดและการคิด ล้วนสอดคล้อง กับธรรมชาติแห่งเหตุปัจจัยอย่างสงบ และละเมียด